สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีตุล ลัคนาตุลสำหรับคนรอรักเก่า ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มาดูว่าสถานการณ์ความรักของคนรักเก่า แล้วก็ตัวเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ความคิดความรู้สึกนะคะ แล้วก็เกณฑ์การกลับมา สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับเรา แล้วก็แยกอีก 12 ราศีนะคะ เพื่อความละเอียด การนับราศีก็จะเป็นแบบตอนตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลย มาค่ะ สถานการณ์ความรักของชาวตุล ที่กำลังรอรักเก่าในเดือนพฤษภานี้ เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ Nine of Wands Tower 4เหรียญ 5ถ้วย 1ถ้วยนะคะ สำหรับคนรอรักเก่านะคะ คุณมีเกณฑ์ว่าชาว อาจจะเป็นคนที่ทำงาน หรือเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เข้ามา ชอบมาจีบมารู้สึกดีๆกับคุณ แต่คุณยังลังเลอยู่เพราะคุณยังกอดรักเก่าอยู่ ยังไม่ปล่อยยังไม่วาง ยังนึกถึงยังคิดถึงอยู่เสมอ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบสับสนว่าแบบเฮ้ยหรือเราควรจะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ดี เอ๊ะ แต่ว่าคนเก่าเราก็ยังแบบว่า ยังรู้สึกว่ามันน่าจะมีความ แบบยังน่าลุ้นหรือ ยังคงคิดในใจว่าแบบมันอาจจะมีสิทธิ์ที่แบบว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เรายังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ 100% ด้วยในจุดหนึ่งนะคะ ต่อมา สถานการณ์คนรักเก่า ของคุณ เป็นยังไงบ้างในเดือนพฤษภานะคะ 2ถ้วย Wheel of Fortune ค่ะ 5 ดาบ Queen of Swords นะคะ แล้วก็7ไม้เท้าเนาะ เหมือนจะดี เหมือนจะดีนะคะ มีไพ่เด่นเลยก็เป็นชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ เหมือนจะมีความรักครั้งใหม่ เหมือนจะ อะไรเหมือนอะไรจะดีอะ แต่มันมาสะดุดกับอะไรบางอย่าง เหมือนกับว่า เฮ้ยเดินลันลาลันลาอยู่กับแฟน แล้วก็ไปสะดุดก้อนหินเนี่ย ก้อนหินสะดุดปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาและคนรักของเขานะคะ ทะเลาะกันนิดหน่อย มีแบบมีงอน มีกำแพง มีอะไรอย่างเงี้ย ง้องแง้งกันบ้างนะคะ จะเป็นลักษณะนั้น คือดูแล้วเป็นลักษณะของคนที่น่าจะมีแฟนแล้วแหละนะคะ มีแฟนหรือกำลังคบกันอยู่ อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่อยากได้ยินเท่าไหร่ แต่มันก็จะเป็นบางอย่างที่ อาจจะทำให้เรา นึกอะไรบางอย่างออก หรือตัดสินใจ ในบางอย่างได้ว่าเราควรจะไปทางไหนได้แล้วอะไรเงี้ยนะ ต่อไปนะคะ ดูซิว่าความรู้สึกที่เขามีกับคุณเนี่ย ในเดือนพฤษภาค่ะ แล้วก็ความคิดที่เขามีกับคุณมันเป็นยังไงบ้าง เขาลืมเราไปหรือยัง หรือยังคิดถึงเราอยู่ อยากกลับมา หรือยังแบบอยากเจอหรืออะไรนะคะ เดี๋ยวดูสิ 3ถ้วย Queen of Swords อีกแล้วนะคะ Devil ค่ะ เขายังไม่ลืมคุณนะคะ ไม่มีวันที่จะลืมง่ายๆด้วย นะคะ ไม่มีวันที่จะลืมง่ายๆด้วย แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาอะก็อยากที่จะกลับมาหาคุณ แต่บอกก่อนเลยนะคะ อันนี้เตือนแรงมากนะ ไพ่มันตึงๆเข้ามาแบบนี้นะคะ เขามีคนที่ดูอยู่แล้ว ก็คือมีคนคบอยู่แล้ว แต่การที่ว่าคบแบบมันไม่ได้คบแค่ เหมือนความรักทั่วไปอะ เหมือนความรักทั่วไป แต่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันผิดปกติ ขอบอกเลยนะว่าความรักที่มันไม่ได้มีแค่คนสองคนอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันผิดปกตินะคะ มันไม่ควรที่จะมีด้วยซ้ำเนาะ ถือว่าไม่ได้ให้เกียรติคนรักนะ ตรงนี้ก็คือว่าเขาก็มีกงมีกิ๊กมีอะไรนั่นแหละนะคะ เขายังมีความเสน่หาต่อเราอยู่ นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าโอกาสกลับมามีสูงค่ะ ประมาณ 7-80% นะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่า มีตัวเลือกนะคะ เขามีตัวเลือก แล้วก็มีคนของเขาอยู่แล้ว ดังนั้นการกลับมาหาเราเนี่ยนะคะ แล้วเรามีความคาดหวังหรือยังมีความรู้สึกที่แบบว่าอยากกลับไปหรือว่าแบบ อยากที่จะคบกันอีกครั้งนะ ไม่ได้อยากแค่แบบว่ากลับมาแล้วก็คุย 2-3 คำแล้วก็ไป แล้วสักพักนึงก็กลับมา มันทำให้เรารู้สึกสับสนแล้วก็แบบอะไรอะ มึงจะเอาไงกับกูอะไรแบบ อะไรประมาณนั้นอะ มันจะเป็นการ สร้างความเจ็บ ให้มันเพิ่มมากกว่าเดิม นะคะ แต่ถ้าใครรับได้ก็แล้วแต่คนเนาะ ทุกคนคิดไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไป คุณ รู้สึกยังไงกับเขา สองดาบ The Fool สับสนว่าควรจะปล่อย หรือควรที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ The Fool นะคะ Wheel of Fortune Ace of Swords เข้ามา แล้วก็มี The Star นะคะ โชคชะตาหรืออะไรบางอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง อย่างที่บอกว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงเลยที่จะได้กลับมานะคะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ เพราะว่าคลิปแบบนี้นะคะ มันเป็น general reading มันไม่ได้แม่นยำสำหรับทุกคน ดูเป็นแนวทางได้ ดูเพื่อแบบถ้าเจออะไรดีๆก็แบบว่าให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจสักนิดหนึ่งนะคะ เขานะคะ หรือสถานการณ์ปัจจุบันของคุณคือคนใหม่ก็เข้ามารู้สึกดีกับเรา มันเป็นอะไรที่ทำให้คุณต้องคิดเยอะคิดแยะนะคะ คิดเยอะ เรื่องความรักเนี่ยอาจจะย้ำคิดย้ำทำสับสน จะต้องตัดสินใจไปทางไหนกันแน่ จะแบบ move on หรือว่าจะอยู่รอเขาต่อดีเนี่ย มันเป็นความรู้สึกสับสน แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกดีๆ ต่อเขาอยู่ แล้วก็มีความหวังว่า เขาน่าจะยังคิดถึงเรานะ อย่างน้อยๆอ่ะ หรือไม่ก็ อาจจะแบบ โทรมาหรือทักมาอะไรอย่างเงี้ย หรือได้เจออะไรเงี้ย ก็ยังมีความหวังณจุดนั้นอยู่นะคะ ต่อไป เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ High Priestess โอเค ชัดเจน การกลับมาของเขานะคะ การกลับมาของเขาจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ High Priestess นะคะ การที่แบบว่าไม่เปิดเผย ให้ใครได้รู้นะว่าแบบเฮ้ยเราได้แบบว่ากลับมาคุยกัน หรือโอกาสอะไรบางอย่างที่แบบได้เจอกัน ได้ใช้เวลาร่วมกันนั่นนี่นะคะ มันจะอยู่ในความลับ มันจะอยู่ในจุดที่ คลุมคลุมเครือเครือ เหมือนหมอก เหมือนควัน หมอกหรือควันประมาณนั้นนะคะ ถ้าแบบเราคาดหวังกับเขาไว้มากอะ ความรู้สึกเจ็บมันก็จะสูงหน่อยนะคะ ดังนั้น เรา ต้องแบบว่า คือมันก็ไม่ง่ายนะที่จะลดความหวังความรู้สึกอะนะคะ ของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่บอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ ไม่ว่าจะสถานะใดก็ตามนะคะ การรักตัวเองให้มากๆนะคะ เห็นคุณค่าของตัวเองให้มากๆเนี่ย มันจะช่วยเหมือนกับว่ามีเกราะป้องกันอะไรบางอย่าง ให้กับคุณด้วยเหมือนกันนะ ต่อไปนะคะ ความรู้สึกนึกคิดผ่านไปแล้ว ทีนี้ก็ บทสรุปนะคะ บทสรุป 9 เหรียญ 7 ถ้วยนะคะ 10 ถ้วย จะเป็นโสด แต่ก็มีคนเข้ามา แต่คุณรู้สึกว่าเอาจริงๆนะ คุณก็คิดถึงความสัมพันธ์ที่มันเป็นความรักความอบอุ่นน่ะ แล้วก็อยากที่จะมีคู่กับเขาบ้างอะ แล้วก็โสดมานานพอควรแล้ว หรือจะมีความสุข แบบว่ากับคนใหม่ที่เขาเข้ามาดี หรือคนเก่าดีนะคะ เนี่ยคิดไม่ตก คิดไม่ตก เดี๋ยวดูเพิ่มเติม Justice นะคะ Judgment นะคะ 6 ไม้เท้าค่ะ การรอคอยของคุณมันก็มาถึงแล้วนะคะ การรอคอยที่แสนยาวนานของคุณนะคะ เกี่ยวกับคนเก่านะคะ เขาก็ได้มาแล้วเนาะ ก็มีอย่างที่บอกว่าสูงมากว่าเขาจะกลับมานะคะ กลับมาติดต่อพบเจออะไรต่างๆเนาะ ต่อไป เซียมซี หลงรักแบบจริงๆ แอบรัก คนใหม่อ่ะ คือเด่นมากเลยนะ รักนะเด็กดื้อ เขาจะมาสไตล์หยอดๆอย่างเชิงเรานิดนึง แฟนเก่านะ แต่คนใหม่อะดูแล้วแบบ เขาแอบรักคุณมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่า เขาไม่กล้าแสดงตัวชัดเจนอะ ให้ความรัก เนี่ยให้คิดเกี่ยวกับความรักเสมอ แล้วมันจะดึง คล้ายๆว่า ความศรัทธาในความรัก นะคะ อาจจะดึงความโรแมนติกหรือคนรักที่ดีมาหาคุณได้เนี่ย this could be the one คนที่ใช่นะคะ จะเจอคนที่ใช่คนที่เป็น passion นะคะ หรือคนนี้แหละที่คุณรอมานานแสนนาน 6ไม้เท้าเนี่ย คนเนี้ยเขาได้กลับมาสักทีแล้วคุณกับเขาก็ยังมี passion ต่อกันยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่นะคะ แต่มันไม่ได้แบบไปถึงจุดที่สามารถที่จะ commitment ได้ เพราะว่าตัวเขาก็มีหลายคนเลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าคนใหม่ที่เข้ามาก็ไม่ได้แย่เหมือนกันนะ คนใหม่ที่เข้ามาน่ะก็ไม่ได้แย่ คุยไว้ก็ได้นะคะ คุยไว้เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยก็โอเค ต่อไป 12 ราศีนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่ก่อน รีบทำคลิปจะไปดูแนนโนะซีซั่น2นะคะ อ่ะ มาดูค่ะ 12 ราศี ราศีไหนนะคะ จะกลับมาหาชาวตุลบ้างในเดือนนี้ เราจะเริ่มที่เมษนะคะ เมษกลับมาไหมอ่ะ Wheel of Fortune 10 ถ้วย โอเคค่ะ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมา แต่เขามีคนปัจจุบันของเขาอยู่แล้วอะค่ะ ดังนั้นเหมือนกับว่ากลับมาในลักษณะของเพื่อนหรือความรู้สึกดีๆอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็อาจจะไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาแล้วก็จะไปอีก ต่อไป พฤษภ กลับมาหาตุลไหม มีเกณฑ์สูงที่เขาจะกลับมาแต่เขามีแฟนแล้วเห็นไหม คล้ายๆไอ้เมื่อกี้ที่เปิดไปเลยตรง สถานการณ์กับความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อเราอะนะคะ เขาจะเข้าหาเราค่ะ เขาจะเข้าหาเรา แต่มีอุปสรรคนิดนึงนะ เกี่ยวกับคนรอบข้างนะคะ หรืออุปสรรคอะไรบางอย่าง ทางการที่แบบว่าจะติดต่อกันหรืออะไรแบบเนี้ย แต่ถามว่ากลับไหมก็ ผ่านได้ไหม ปัญหาเนี้ยผ่านได้ค่ะ ผ่านได้ แต่ความรู้สึกของคุณล่ะ เขาเข้ามาเหมือนกับว่าคือยังรักยังรู้สึกดีแต่ก็มีอีกคนอยู่แล้วแล้วก็จะมีเราเป็นตัวเลือกซึ่งมัน อาจจะไม่โอเคสำหรับคนที่ซีเรียสเรื่องความสัมพันธ์ที่ต้องมีแค่2คนอะไรแบบเนี้ยไม่อยากไปเป็นกิ๊กเป็นตัวเลือกใครนะคะ ต่อไป เมถุน เมถุนจะกลับมาไหม เขาส่องคุณอยู่ นะคะเขาส่องคุณอยู่แต่เขายังไม่กล้ากล้ากล้ากลัวกลัวคิดมากสับสนกับความรู้สึกตัวเองว่า เขายังรักเราอยู่ไหมหรือเรายังรักเขาอยู่ไหม นะคะยังโกรธเคืองเราอยู่หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยหรือ เราไปโกรธเคืองเขาอยู่ไหมอะไรเงี้ยความรู้สึกยังโอเคโอเคไหมอะไรเงี้ยมันเป็นฟีลลิ่งแบบว่าก็อยากจะกลับแต่ไม่กล้ากลับ ทำได้แค่ส่องแล้วก็คิดกับตัวเองแค่นั้น นึกถึงแบบว่า ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะกลับไปอะไรเงี้ยฟีลลิ่งนั้นอะ กรกฎ กลับมาไหมคะ สามดาบ โอ้ เขายังเจ็บเขายังโกรธเขายังเคือง ยังเจ็บยังโกรธยังเคือง แต่ถามว่าเคืองในลักษณะที่แบบ มากไหมก็ไม่ได้มากมายคุณกับเขาจะมีการบล็อกกันนะคะ จะมีการบล็อกกันทางโซเชียลหรือทางความรู้สึกนะคะคิดถึงอยากติดต่อแหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อไหมนะอันนี้ให้ประมาณ 60% ของการกลับมานะคะมีท่าทีว่าจะกลับอยู่แต่ดูเหมือนกับว่า ดูสถานการณ์ของตัวเองก่อนว่าตอนนี้มันยังไงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรืออะไรทุกอย่างมัน โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป สิงห์ สิงห์กลับมาไหมคะ สองใบ โอเค Nine of Wands สามไม้เท้า เขาหันหลังให้เราอะค่ะ แล้วเขาก็เจอคนใหม่อยู่นะคะ หันหลังให้เราเจอกับคนใหม่ กว่าที่แบบเขาจะโอเคก็อีกสักพักหนึ่งอะแต่มันก็ไม่ได้แบบตลอดไปนะมันแค่เป็นช่วงเวลาแค่สักพักสักช่วงหนึ่งที่แบบเขาค่อนข้างที่จะมีอะไรหลายๆอย่างให้คิดให้ทำบวกกับว่าเจอกับคนใหม่ๆที่เข้ามาเหมือนกันนะคะ ต่อไป กันค่ะกันกลับมาหาตุลไหม The Star 10 ไม้เท้า Queen of Pentacles เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วตอนนี้เหมือนกับว่า เขารู้สึกเหมือนเขาอึดอัดหนักใจ เกี่ยวกับสิ่งที่ผ่านมา หรือสิ่งที่ถูกทิ้งไว้หลังจากที่เลิกกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนี้สินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาค่อนข้างที่จะ อึดอัดแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมานั้นเขาเลยเลือกนะคะ เลือกที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ เริ่มต้นใหม่ ก้าวไปข้างหน้า move on นะคะ ต่อไปตุล ตุลกับตุลนะคะ ตุลกลับมาไหมคะ King of Wands 10ถ้วย Page of Wands มีแต่ไพ่ไม้เท้าอ่ะ เขามีความสัมพันธ์ครั้งใหม่อยู่นะคะ เขาเลย ยังไม่ได้สนใจหรือยังไม่ได้ คิดหรือไม่ได้โฟกัสมาที่ตัวเรานะคะ ต่อไป พิจิก พิจิกนะคะ กลับมาไหมคะ โอ้6ถ้วยเลย อ่ะ Empress 8เหรียญโอ้ย ถ้าไม่มีเดวิลนี่คือจะแบบว่า perfect มากเลยนะ มีเกณฑ์มากค่ะ 70-80% เอาผิดด้าน 70-80% ที่เขาจะกลับมา เขาจะทำอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อกลับมาหาเรา เพื่อที่จะทักมาหาเรา คุณเนี่ยและเขานะ ตอนนี้อาจจะอยู่กันคนละที่ คนละทาง คนละแบบต่างจังหวัด ต่างอำเภอ ต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยนะคะ อยู่กันไกล ดังนั้นก็คงจะเป็นสื่อออนไลน์นั่นแหละ ที่จะทำให้แบบ เขาทักมาหาเราหรือเป็นฝ่ายเข้า หาเรานะคะ แต่เดวิลอย่างที่บอกเนาะว่า ก็นิดนึงนะคะลองนิดนึง ต่อไปธนู 4ถ้วย 2เหรียญ Ace of Swords เขาก็คิดไม่ตกเหมือนกันว่าเขาจะเอายังไง เพราะว่าปัจจุบันเขาก็มีคนที่กำลังเหมือนคนที่อยู่ในใจอะ คนที่อยู่ในใจหรือคนที่แบบ ยังคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาขอแบบเคลียร์กับตัวเองก่อนได้ไหมอะมันเป็นฟีลเหมือนกับว่าต้องเคลียร์กับตัวเองอะว่าตัวเองต้องการอะไรที่แท้จริงและต้องการอะไรกันแน่นะคะไอ้ปัญหาทางความคิดที่เขาเจอเนี่ยเขาจะต้องแก้มันยังไง นะคะ งั้นเดือนนี้ก็ให้เวลาเขาไปก่อนแล้วกัน ต่อไป มังกรนะคะ มังกรจะกลับมาไหม Ace of Wands 5ไม้เท้า หู อาการหนักอยู่ นะคะ ยังไม่พร้อมกลับมาใดๆเลยค่ะ ยังโกรธยังเคืองยังเจ็บยังเซ็งยังแบบว่า ยังรู้สึกแบบยังไม่โอเคอ่ะ บางคนมีการบล็อกกันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า มันทะเลาะกันเยอะอ่ะ หรือไม่ก็เป็นอะไรที่แบบเข้ากันยาก หรืออาจจะให้เหตุผลว่าเราเข้ากันไม่ได้หรือประมาณนั้นอ่ะ ซึ่งก็ไม่เป็นไร สำหรับนี่นะ ก็อยากจะให้กำลังใจแหละ เพราะว่า คือเหมือนเขายังไม่พร้อมละกัน เอาใจนิดนึง คือเขายังไม่พร้อมที่จะกลับมานะคะ พอพูดแบบว่า พูดไปตามไพ่ก็ไม่มีคนชอบอีก ต้องอวยเข้าไว้ ต่อไปนะคะ พออวยแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองตอแหลไงไม่รู้ <laughs> รู้สึกแบบ ไม่จริงใจเหมือนที่ผ่านมา ต่อไปนะคะ กุม กุมกลับมาไหม 5ดาบ King of Cup Lovers โอ้ เป็นนักรัก หลังจากที่เลิกกันมาเขากลายเป็นนักรักไปแล้วนะคะ นักรัก นักลันลาต่างๆนะคะ คุยหลายคนนะ มีคนเข้ามาคุยอยู่หลายคนเป็นตัวเลือก ถามว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเปล่า ก็ประมาณนั้น ประมาณความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ก็มีตัวเลือกหลายคนอยู่นะคะ เหมือนแบบ ถามว่าโฟกัสที่ความรักหรือเปล่า มันเป็นความหลงอ่ะ คนที่เขาเจอ คนที่เขากำลังคุยเป็นตัวเลือก มันเป็นความรู้สึกหลงไหลในโปรไฟล์ที่เขามี หลงไหลในสิ่งคนที่คนนั้นมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ใช่ลักษณะของแบบความรักจริงๆ ต่อไปมีนค่ะ มีนจะกลับมาไหม Queen of Wands โอ้โห The Star นะ อีกใบ คนคนนี้ ยังไม่โอเคที่จะกลับมาตอนนี้ ไม่ได้ว่าผิดที่เราหรืออะไรหรอก ผิดที่ความคิดของเขายังสับสน ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ บวกกับปัจจุบันเขาค่อนข้างที่จะป๊อปนิดนึง มีคนเข้ามา ชอบ มีคนเข้ามาขายขนมจีบเยอะนะคะ แต่ถามว่าโอกาสที่จะกลับมามีไหม มันยังมี แต่ว่าต้องใช้เวลานะคะ อาจจะเป็นเดือนหน้า 2 เดือน 3 เดือน บางคน 6 เดือน ก็แล้วแต่คนกันไปนะคะ โอเค คลิปของตุลนะคะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ